สวัสดีค่ะทุกคน Nueng and book นะคะ วันนี้หนึ่งจะมารีวิวหนังสือที่โอ้โหสุดยอดมาก ตอนใกล้จบนะคะ เล่นทำเอาอึ้งมากๆเลยค่ะ มันเหนือความคาดหมายมากๆเลยค่ะอุ้ยเหมือนเขาแบบล้มกระดานเลยนะ ซึ่งทำให้เป็นหนังสือที่มันติดอยู่ในแบบใจของหนึ่งมากๆเลยค่ะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ คดีฆาตกรรมปริศนากับนกฟลามิงโกค่ะ หน้าปกเล่มนี้ก็คือแบบน่ารักมาก ก็จะมีรูปแบบนกฟลามิงโกแบบนกฟลามิงโกอยู่2ตัวค่ะ แล้วเขาก็จะมีที่คั่นหนังสือให้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นรูปเดียวกับหน้าปกเลย แล้วก็จะมีที่คั่นหนังสือที่บีก็จะมีรูปต้นไม้นะคะ กับรูปนกฟลามิงโก ไอ้เล่มเขาบอกว่ารูปนกฟลามิงโกเนี่ยเหมือน เอ้ยเขาใส่บูทดำอะไรเงี้ย ก็แบบน่ารักมาก เล่มนี้อยากจะสารภาพว่าซื้อเพราะว่าชื่อคนเขียนรัวๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งอะชอบผลงานอีกเรื่องหนึ่งเขามากๆเลยนะคะ ก็คือ The Heaven ค่ะ คาเฟ่สำหรับผู้โหยหาความตายค่ะ บอกเลยว่าเล่มนี้สุดยอดแบบสุดยอดไม่คิดว่าโอ้โหมันจะขนาดนี้ตอนแรกอะที่ได้เล่มนี้มานะคะ ก็คือฟังอะรีวิวเขามาเขาบอกเอ้ยมันดีนะมันดีนะ ก็คิดว่าจะเป็นแนวแบบเอ้ยจรรโลงใจหน่อยแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่เลยแบบ เรียกได้ว่ากระเสือกกระสนในการมีชีวิตรอดค่ะมันต้องใช้คำนี้จริงๆนะคืออ่านเล่มนี้ไม่มีอะไรบรรยายให้กับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะมันสุดยอดแบบสุดยอดมากๆเลยนะพออีกสำนักพิมพ์นึงนะคะเขาออกเล่มนี้มาซึ่งเป็นคนเขียนเดียวกันนะคะ ก็คือคุณชองแฮยอนนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเล่มนี้มาเพราะว่าชอบ The Heaven ของเขามากๆเลยค่ะ ก็เลยตั้งความหวังกับเรื่องนี้นะค่อนข้างสูงค่ะก็เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุนฮูค่ะครูที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ลับๆนะคะ กับดาฮยอนค่ะ นักเรียนคนหนึ่งในชั้นเรียนค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์นั้นนะคะ ก็ดำเนินไปอย่างลับๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่แล้วดาฮยอนค่ะกับถูกฆ่าตายค่ะทำให้จุนฮูนะคะ ต้องปกปิดการตายของดาฮยอนเนี่ยไว้เป็นความลับมากๆ เพราะไม่สามารถให้ใครรู้ได้นะว่าทั้งสองเนี่ยมีแบบความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่าในเรื่องนี้ครูจุนฮูเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าดาฮยอนนะคะ เหมือนดาฮยอนเนี่ยมาหาครูจุนฮูนะคะ ที่แบบเอ้ยในตอนกลางคืนนะ เพราะว่าเขาต้องเคลียร์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ครูคนอื่นเนี่ยเขาทิ้งให้รับผิดชอบเนี่ยเพราะครูจุนฮูเนี่ยเป็นครูที่มาใหม่แล้วก็อายุน้อยใช่ไหมเห็นว่าครอบครัวไม่ได้มาด้วยนี่ลูกไม่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยต้องกลับไปทำงานบ้านต้องกลับไปเลี้ยงลูกแบบดูแลสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยโยนภาระงานอะไรเงี้ยให้กับครูที่มาใหม่ก็คือครูจุนฮูนะคะเขาเลยต้องเคลียร์งานเอกสารของโรงเรียนเนี่ยที่จริงๆแล้วครูคนอื่นนะได้รับมอบหมายมาเขาก็โยนให้กับครูจุนฮูหมดเลยแล้วเขาก็อยู่กับย่าม2คนนะคะ ที่เป็นกะดึกอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งนะคะดาฮยอนเนี่ยได้เข้ามาหาจุนฮูค่ะแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กันนะในห้องเรียนค่ะครูจุนฮูเนี่ยพยายามให้แบบยามไม่มาตรวจตอนกลางคืนใช่ไหมคะเพราะว่าต้องให้ดาฮยอนเนี่ยหลบหนีออกจากโรงเรียนไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาเข้ามาเนี่ยกลับเห็นดาฮยอนนะคะ ถูก ฆ่าตายค่ะเอ้ยแบบตอนที่เขาบรรยายว่าเขาตายยังไงอ่ะคือโอ้โหมันสยองเหมือนกันนะ เพราะว่า มันถูกแขวนไว้ในชั้นเรียนด้วยค่ะ แล้วตัวของจุนฮูเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ เพราะว่ามีหลักฐานเหลืออยู่ในตัวของดาฮยอนนะคะว่าเขามีความสัมพันธ์กัน ถ้าตำรวจมาอะไรเงี้ยเขาต้องตรวจเจอแน่เลยว่าเป็นยังไง แล้วเขาไม่อยากทิ้งชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยในการเป็นครู ด้วยแล้วก็ไม่ให้ใครรู้ว่าเขามีความสัมพันธ์กับนักเรียน ไม่งั้นชีวิตเขาต้องแบบโอ๊ยจบเห่แน่นอนอะไรเงี้ยเขาเลยต้องแบบเอ้ยเอาศพดาฮยอนเนี่ยไป ถ่วงน้ำใช่ค่ะ แล้วมันก็เกี่ยวกับการตามหาตัวฆาตกรนะว่าใครกันแน่เนี่ยที่ฆ่าดาฮยอนในโรงเรียนนะคะ รวมถึงเขาเนี่ยต้องปกปิดจากตำรวจเนี่ยที่เอ้ยมาตามว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าหรือเปล่า ซึ่งมันพีคมากๆเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้มันพีคค่ะ แล้วที่เป็นน้องฟลามิงโกนะคะ ก็คือในห้องของดาฮยอนที่เป็นบ้านอะไรเงี้ยกับมีรูปนกฟลามิงโกค่ะ ติดไว้ทั้งแบบผนังในห้องของดาฮยอนเต็มไปด้วยนกฟลามิงโกนะคะ ก็เราต้องแบบเอ๊ะนกฟลามิงโกเนี่ยมันเกี่ยวอะไรนะทำไมดาฮยอนเนี่ยถึงชอบนกฟลามิงโกมากๆเลยตอนต้นเรื่องมันเหมือนเป็นเอ๊ะอีกความหมายหนึ่งนะ แต่ว่าตอนท้ายเล่มอะ โอ้โหมันคืออีกความหมายหนึ่งเลยค่ะ สุดยอดมาก แล้วเล่มนี้ตอนอ่านนะทำให้อยากรู้เรื่องราวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนเขียนเขาเก่งในการเล่าเรื่องนะตั้งแต่ The Heaven แล้วเขาเล่าแบบโหแบบ feel แบบดูซีรีส์เกาหลีที่มันแบบพีคมากอะคือจบแต่ละบทแต่ละบทของเขาอะ แต่ละบทของเขาก็จะเป็นรูปน้องฟลามิงโก้ด้วยค่ะ ตอนจบแต่ละบทเนี่ยบางทีอะมันพีคมากเลยนะมันแบบโอ้โหตอนจบตอนอะเฮ้ยมันแบบ มันพีคอะขอยังไม่นอนนะขอดูอีกตอนหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค้างคาใจมากๆเลย แล้วก็รู้ตัวอีกทีแบบนอนตี 5อะไรอย่างเงี้ยเลยโอ้มันแบบมันพีคมากแล้วก็ในเล่มเนี้ยเขาไม่ได้เล่าแค่ตัวจุนฮูอย่างเดียวนะคะมันจะมีทั้งตำรวจที่เข้ามาสืบสวนคดีค่ะ แล้วก็จะมีแบบเรื่องราวของครูอีกคนด้วย ที่เขาเล่าไปแต่ละตัวละครเลยอะทำให้แบบน่าติดตามน่าอ่านมากๆแล้วก็บอกเลยว่าเล่มเนี้ยวางไม่ลงเลยค่ะ และในเรื่องนี้นะคะมันก็คือดำเนินเรื่องเร็วมากเพราะว่าในโรงเรียนเนี้ยที่ตัวดาฮยอนตายอ่ะมันก็จะมีแค่2คนที่อยู่ก็คือมีตัวครูจุนฮูกับตัวยามรปภอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ชอบของเรื่องนี้นะคะเขาเล่าเรื่องราวของตัวดาฮยอนนะคะ นักเรียนที่ถูกฆ่าตายได้ดีมากๆเลยนะตอนอ่านรู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวมากเลยอะมันจะมีแบบตอนแรกๆเลยอะบทแรกเลยค่ะครูจุนฮูอะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวของเด็กดาฮยอนได้ดีมากๆเลยนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่เข้าใจเด็กคนนี้ที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วกลับไม่ใช่เลยค่ะ ยิ่งสืบหาฆาตกรที่ฆ่าตัวดาฮยอนนะคะเขากลับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเขาอ่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดาฮยอนเลยค่ะโอ้เด็กคนนี้น่าสงสารมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบกรับอะไรหลายอย่างไว้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเงี้ยค่ะแต่คนที่ถูกกระทำอ่ะเขาไม่สามารถไปเอาผิดคนที่แบบ กระทำเขาได้นะเขาเลยมาลงกับตัวดาฮยอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นเด็กที่จะต้องถูกเกลียดชังอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมัน มันดีมากๆเลยค่ะแล้วอยากจะบอกว่าตอนท้ายๆเรื่องอะที่เขาเฉลยนะบอกเลยว่าอึ้งมากแบบมากๆมากๆมากๆค่ะถึงกับต้องแบบฮะ อะไรนะแบบเราก็ต้องแบบไปอ่านประโยคนั้นอะซ้ำอีกรอบว่าเอ๊ะ ฉันอ่านผิดหรือเปล่ามันขนาดนั้นเลยเหมือนกับเราเข้าใจผิดทั้งเรื่องเลยอะทั้งที่เขาไม่ได้โกหกนะคะแต่แค่บอกไม่หมดแล้วเราก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งตลอดแบบทั้งเรื่องเลยเราเลยคิดว่าเป็นแบบนั้นแบบนั้นเราเข้าใจมาตลอดแต่จริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่แบบเราอ่านไม่แตกฉานเองนะเราเข้าใจผิดไปเองอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นจุดเนี้ยทำให้รู้สึกว่าโอ้โห ไม่ค่อยเห็นแนวนี้ที่ไหนมาก่อนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจุดเนี้ยทำให้หนังสือเล่มนี้มันโดดเด่นมาจากเรื่องอื่นเลยค่ะเพราะว่าตรงจุดนี้เลยพีคมากแล้วมันก็ตรงจุด point ที่มันพีคเนี่ยค่ะมันสามารถอธิบายเรื่องราวแบบต่างๆที่ตอนอ่านรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะเอ๊ะทำไมมันถึงขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ย ได้อะ โหหมดจดมากๆเลยค่ะอย่างตัวของจุนฮูเนี่ยเขาอ่ะมีแบบภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาอ่ะกลับไม่สนใจภรรยาเลยอะไรเงี้ยภรรยาเขาพยายามทำทุกอย่างแบบพยายามตามมาพยายามขอแบบให้เราอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยยอมทุกอย่างแต่จุนฮูกับผลักไสภรรยาแล้วก็พูดจาไม่ดีแต่แต่ภรรยาก็ยอมแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงผลักไสภรรยาเขาแบบนี้นะแต่ว่าพออ่านถึงมันเป็นจุดพีคแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะก็แบบเข้าใจเลยว่าทำไมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อันเนี้ยคือสนุกนะเป็น feel หนังเฮ้ยมีการแบบหลบหนีไปต่างประเทศอะไรอย่างงี้ด้วยนะแบบมันสนุกมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าเล่มนี้อ่านแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่าการดำเนินเรื่องของเขาอ่ะคือมันน่าติดตามมากๆเลยค่ะแล้วตัวนกฟลามิงโกนะคะตอนแรกๆเนี่ยในเล่มเนี่ยเขาบอกว่านกฟลามิงโกนะคะจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่หากมีคู่แล้วจะรักเดียวใจเดียวตลอดไปหากคู่ของตนเสียชีวิตก็จะอยู่ตัวคนเดียวไม่หาคู่ใหม่นกฟลามิงโกจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการรักเดียวใจเดียวค่ะแต่ว่าความหมายของนกฟลามิงโกนะคะจะมีแค่ความหมายนี้ความหมายเดียวหรือเปล่านะต้องอ่านดูนะบอกเลยว่าเขาบอกอีกความหมายมานะบอกเลยว่าอึ้งแล้วก็ไม่คิดว่าหนังสือเขาอ่ะจะมาแนวนี้แน่นอนค่ะก็หนังสือเล่มนี้โดยรวมสนุกน่าตื่นเต้นน่าติดตามดำเนินเรื่องแบบเร็วตัวละครที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยเริ่มผุดมาเรื่อยๆผุดมาเรื่อยๆแบบเอ๊ะตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าเอ้ยมันมีอีกอย่างหนึ่งนะมันมีแบบอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยคนที่ตายเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวดาฮยอนคนเดียวนะคะ มีคนอื่นที่ตายอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบนะแต่ว่าถ้าเทียบกับอีกเล่มหนึ่งอะ The Heaven ใช่ไหมคะถ้าถามว่าชอบเล่มไหนมากกว่ากันนะหนึ่งอะกับชอบ The Heaven มากนะอาจจะเพราะว่า The Heaven เนี่ยสำหรับตัวหนึ่งอะหนึ่งรู้สึกว่ามันมี3 part 3เรื่องราวที่มัน สุดยอดมากๆแต่ละ part ของเขาอะอัดแน่นมากๆเลยค่ะแทบจะละสายตาจากหน้ากระดาษไม่ได้เลยนะมันสุดยอดแบบสุดยอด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 ค่ะแล้วก็แต่ว่าเล่มนี้มันก็จะเป็นแค่เรื่องราวเดียวนะคะกับการตามหาว่าใครนะที่แบบที่ฆาตกรรมตัวดาฮายอนนะคะแล้วก็ว่าเอ้ยตัวครูจุนฮูเนี่ยเขาจะรอดจากการที่เขาเอาศพดาฮายอนเนี่ยไปปกปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะเล่นกับความอยากรู้แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเดียวก็เลยทำให้อาจจะชอบ The Heaven มากกว่าแต่เรื่องนี้ดีจริงนะอยากพยายามมากเลยค่ะใช่คนเขียนเดียวกันบอกเลยว่าเขาเขียนได้สุดยอดมาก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 ค่ะก็หนังสือเล่มนี้นะคะมีทั้งความรู้สึกสงสารนะเห็นใจแล้วก็ลุ้นระทึกเหมือนกับดูภาพยนตร์เลยค่ะก็ในเรื่องนี้หนึ่งรู้สึกว่าถ้าหนังสือที่หนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเหมือนดูแบบเอ้ยภาพยนตร์นะดูเหมือนซีรีส์อะไรเงี้ยเราจะไม่ได้เห็นความรู้สึกของตัวละครเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องเนี้ยกลับไม่ใช่เลยเราทั้งเห็นความนึกคิดของตัวละครนะคะที่มัน สุดยอดมันดำดิ่งถึงก้นของจิตใจของเขาด้วยรวมถึงการดำเนินเรื่องที่โหสุดจะเข้มข้นนะแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะก็คือเรื่องนี้ค่ะคดีฆาตกรรมปริศนากับนกฟลามิงโกค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย